สวัสดีครับท่านที่เคารพรักท่านท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมนายวรทิน ปานมน อยู่ที่วัดหนองรังกาหมู่สิบสองตำบลโคกกรวดครับมีความยินดีที่ได้มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อรับสิ่งดีๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถามถึงความรู้สึกนะครับต้องบอกว่าประทับใจมากเลยที่เห็นญาติธรรมหลายๆท่านนะครับหลายๆหมู่บ้านแล้วก็ ผู้คนจากต่างจังหวัดที่เดินทางมาเยี่ยมญาติที่จังหวัดนครราชสีมานะครับทราบว่าวัดหนองรังกาของเรามีโครงการสวดมนต์ข้ามปีซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่เจ็ดแล้วก็เดินทางมาร่วมสวดมนต์กันมากหน้าหลายตา สิ่งที่ได้จากการสวดมนต์ข้ามปีนะครับคือ เราได้อย่างหนึ่งละคือบุญ บุญที่เป็นบารมีเป็นบุญที่เราไม่ค่อยได้ทำกันในช่วงสิ้นปีเพราะเรามัวแต่ไปฉลองกันนะครับแต่ท่านที่มาวัดหนองรังกาได้มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีกับบทสวดมนต์ต่างๆที่เป็นพุทธมงคลนะครับเราก็จะได้ สิ่งที่ดีกลับไปจากวัดสิ่งที่ดีคืออะไรเอ่ยสติปัญญาสติดีปัญญาดีแล้วก็บารมีนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็น ต้องบอกเป็นความภาคภูมิใจที่เราท่านหลายๆคนได้มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงในเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ช่วงนี้ก็ ห้าทุ่มกว่าๆแล้วเนาะ ก็ท่านที่ไม่เคยมาหรือว่าไม่เคยสวดมนต์นะครับหรือว่าท่านที่อยู่ห่างไกลจากวัดหนองรังกาอยู่ใกล้วัดใดที่มีการสวดมนต์ข้ามปีเราต้องรีบขวนขวายรีบหาเอานะครับบุญกุศลความดี เราต้องทำด้วยตัวเราเองลองมาสวดมนต์ข้ามปีดูแล้วจะรู้ว่าสิ่งดีๆที่เราได้จากพระพุทธศาสนาได้จากบทสวดมนต์นั้นจะมีชีวิตที่ดีในวันข้างหน้า สิ่งดีที่เราปรารถนา สิ่งที่เราต้องการ จะช่วยเราได้โดยการสวดมนต์เจริญภาวนาไม่เฉพาะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันพระเราก็สามารถไปสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็สวดมนต์กันได้นะครับทุกวันพระห้าค่ำสิบแปดค่ำนะครับ วันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำนะครับโอ้ยตื่นเต้นดีใจครับเห็นญาติโยมเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ก็ต้องบอกว่าความรู้สึกดีๆเช่นนี้หาไม่ได้นะครับนอกจากท่านมาสัมผัส ด้วยตัวของท่านเองที่วัดหนองรังกาหรือว่าวัดใกล้บ้านท่านถ้าท่านมีโอกาสนะครับก็อย่าลืมนะครับพุทธศาสนาให้แต่ความสุขกายสบายใจให้ความสุขความเจริญแก่เรานะครับวันนี้ผมต้องบอกว่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยเสียงสวดมนต์ที่ท่านได้ยินด้านหลังนี้ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราได้บูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้รับความดีในการที่จะย่างเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือปีต่อๆไป ปีใหม่นะครับขออวยพรให้มีความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนาอย่าลืมนะครับสวดมนต์เป็นมีปัญญา ท่านจะได้พบแต่สิ่งดีๆวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณแล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอบพระคุณและสวัสดีครับ